กับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศตอนนี้ให้จับตามองไปที่สหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็มีฮ่องกงซึ่งเป็นตัวละครใหม่สำหรับประเทศที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ จีนมีการประชุมเกี่ยวกับคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งชาติหลังจากที่ต้องเลื่อนการประชุมนี้มา1เดือนเต็มๆเพราะเจอสถานการณ์โควิด -19 ระบาดในประเทศจีนเขาเริ่มต้นประชุมกันซึ่งปกติการประชุมเขาใช้เวลาหลายวันมากนะครับหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจเขาก็จะมองเกี่ยวกับเรื่องของ1ภาวะเศรษฐกิจภาวะสังคมภาวะการเมืองภาวะความมั่นคงอะไรต่างๆซึ่งเป็นประเด็นในทุกๆปีแต่ละทุกๆปีเนี่ยสื่อต่างประเทศก็จะจับตามองว่าจีนกำลังจะส่งสัญญาณอะไรผ่านการประชุมในแต่ละปีประจำปีแต่ปีนี้เลื่อนมาร่วมเดือนเลยครับเพราะเจอโควิด จุดแรกที่ผมพูดไปแล้วเรื่องหนึ่งก็คือว่าความผันผวนของโรคโควิดที่เกิดขึ้นทำให้แม้แต่การคิดคำนวณตัวเลข GDP หรืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยไม่สามารถคำนวณได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากขึ้น มันจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การเริ่มต้นเปิดการประชุมประจำปีของทางจีนเนี่ยได้ประกาศออกมาดูเหมือนจะเป็นหัวข้อต้นๆด้วยว่าจีนจะไม่กำหนดเป้าหมาย GDP หรืออัตราการขยายตัวประเทศทางเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ เป็นการยกเลิกเลย และปรากฏว่า เหลือเชื่อครับว่าการประกาศส่งสัญญาณแบบนี้โดยเฉพาะเป็นประเด็นหรือวาระการประชุมแรกๆเนี่ยมันทำให้บอกว่าเศรษฐกิจของจีน มีปัญหามากกว่าที่หลายคนคิดจริงๆครับ ถึงขั้นที่ไม่สามารถประกาศ GDP ของทางภาครัฐเป็นทางการแต่สำนักวิจัยเศรษฐกิจสถาบันการเงินอันนั้นเขาก็คงมีของเขาอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าอันนี้จะไม่มี GDP ของจีนปีนี้ ซึ่งปรากฏว่ามีครั้งไหนไหมที่จีนยกเลิกการประกาศ GDP ไม่มีเลย หมายความว่ามีปีไหนไหมที่ทำแบบนี้ปรากฏว่าในรอบ30ปีผ่านมาจีนไม่เคยทำอย่างนี้เลยครับโอ้โห คือมัน ประเมินการคาดการณ์ชั่งน้ำหนักใส่โมเดลตัวเลขต่างๆเข้าไปยากมากจนทำให้เกิดการประเมินการอาจจะมีความผิดเพี้ยน หรือข้อมูลไม่ตรงชัดเจนเนี่ยควบคุมได้ยากมาก เหลือเชื่อไหมครับ ว่าคราวนี้โรคระบาดเนี่ย มีกำลัง มีความรุนแรงไปทุกหย่อมหญ้าจริงๆแม้แต่ GDP ก็ยังไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ ทีนี้นอกเหนือจากประเด็นนั้นก็มาถึงประเด็นที่2ก็คือทุกคนจับตามาที่เกาะฮ่องกงว่าหนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือจีนจะมีการบังคับใช้หรือมีการเข้าไป สอดส่องกับกฎหมายฉบับใหม่ที่เรียกว่ากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเรื่องนี้ผู้บริหารทางเกาะฮ่องกงหรือรัฐบาลฮ่องกงเองก็ทราบเรื่องนี้ดีและปรากฏว่าในการประชุมของจีนก็ประกาศเรื่องนี้ออกมาจึงเป็นที่มาของความไม่พอใจของผู้ชุมนุมประท้วงชาวฮ่องกงซึ่งเป็นผู้ชุมนุมที่มีการจัดตั้งแล้วก็มาชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วตอนที่ประท้วงรัฐบาลจีนกับรัฐบาลฮ่องกงเหมือนกันนะฮะแต่ปรากฏว่าพอเรื่องนี้ออกมาก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ย่านคอสเวย์เบย์ซึ่งเป็นย่านแหล่งท่องเที่ยวช้อปปิ้งชื่อดังและคนไปกันมากมายผมเชื่อว่าคนไทยก็ชอบไปบ่อยคอสเวย์เบย์เนี่ยนะครับนอกเหนือจากตรงบริเวณฮาร์เบอร์ซิตี้นะครับตรงบริเวณจิมซาจุยอะไรเนี่ยเมื่อวานที่คอสเวย์เบย์เต็มไปด้วยผู้ชุมนุมประท้วงชาวฮ่องกงและในที่สุดก็เลี่ยงไม่พ้นกับการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจลาจลของฮ่องกงแล้วก็มีการยิงแก๊สต่างๆเพื่อสลายฝูงชนผู้ชุมนุม กลายเป็นว่านี่เป็นการชุมนุมประท้วงทางการเมืองที่ใหญ่ที่สุดครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดการระบาดโควิดในเกาะฮ่องกงคือเมื่อมกราคมที่ผ่านมาแน่นอนครับช่วงนั้นเกิดการระบาดก็ต้องโทษนะฮะภาษาชาวบ้านตัวใครตัวมันแล้วครับเพราะไม่รู้ว่าโควิดแรงไม่แรงแรงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตัวทุกคนก็ตอนนี้ก็ต้องหนีห่างกับถนนที่ออกไปชุมนุมประท้วงกันตำรวจเองก็ต้องรักษาตัวเองอีกเหมือนกันนะครับปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ต่างชาติเองสถาบันการเงินเองหรือแม้แต่ในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับได้ให้น้ำหนักเทมาอย่างมากๆว่าการตัดสินใจทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์การเมืองระหว่างประเทศของขาใหญ่ที่สุดของโลกไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐกับจีนโดยมีตอนนี้สถานการณ์ที่กลับมาเกิดการชุมนุมประท้วงอีกครั้งที่ฮ่องกงนะครับภาพการชุมนุมประท้วงในฮ่องกงที่ยาวนานยืดเยื้อ ไม่ว่าจะเป็นชายชุดดำหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งปีที่แล้วผมเชื่อว่าใครติดตามข่าวจะเห็นเรื่องนี้มาตลอดจนทำให้คนไทยไม่สามารถเดินทางไปฮ่องกงได้จนทำให้ร้านรวงธุรกิจต่างๆในฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบรนด์เนมที่ต้องเช่าอาคารเช่าห้างร้านต่างๆปิดตัวเองกันเป็นว่าเล่นเพราะว่าเจ้าของตึกไม่ลดค่าเช่ากำลังซื้อไม่มีไม่ว่าจะเป็นร้านขายพวกเครื่องสำอางชื่อดังที่คนไทยชอบไปเช่นร้านซาซ่า ไม่ว่าจะเป็นร้านขายสินค้าประเภท SME ที่อยู่ในฮ่องกงต่างก็ปิดตัวหมดเลยแบรนด์ต่างๆต่างถอนตัวออกหมด Flagship Store หรือร้านที่เป็นสาขาสำหรับยี่ห้อดังๆซึ่ง plan ว่าจะเปิดในปีที่แล้วก็ถือว่ายกเลิกกันหมดเลยเศรษฐกิจของฮ่องกงเกิดการถดถอยเป็นครั้งแรกซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของปีที่แล้วเมื่อตัวเลขสรุปออกมา และพอปีนี้มาเจอโควิดเข้าไปอีกการเมืองกลับมามีปัญหาขึ้นมาอีกจนกระทั่งทำให้สหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาทำเนียบขาวนะครับบอกว่า อเมริกาอาจจะตัดสินใจเนี่ยแทรกแซงมาตรการคว่ำบาตรกับประเทศจีนถ้าหากว่าทางการกรุงปักกิ่งก็หมายถึงรัฐบาลกลางของจีนเนี่ยนะครับได้มีการนำเอากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับที่มีการจะบังคับใช้กับฮ่องกงเนี่ยมาใช้อย่างเป็นทางการเอาละครับอเมริกาเริ่มขยับแล้วนะฮะผมบอกแล้วว่าถ้าใครติดตามเราคุยกันมาตลอดผมบอกว่าจากนี้ไปให้จับตาดูก่อนจะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ จะคู่ขนานด้วยเหตุการณ์ต่างๆสำคัญต่อไปนี้การเมืองระหว่างประเทศระหว่างจีนกับสหรัฐในแง่สงครามทางการค้า และมีฮ่องกงเข้ามาเป็นตัวเล่น สถานการณ์โควิดที่จะยังลากยาวกันต่อไปโดยเฉพาะจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตขณะนี้อเมริกานำโด่งขึ้นมาถึง2จุดแล้ว การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งนำโดยโดนัลด์ทรัมป์หมายมั่นปั้นมือจะกลับมาในรอบที่2นะ เนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้จะตีคู่กันไปนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการตัดสินใจอย่างนี้นี่คือการเมืองอเมริกาเริ่มตอบโต้กลับเข้ามาแล้วขณะเดียวกันนี่นะครับจะพูดไปตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของฮ่องกงนะฮะก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ย่านคอสเวย์เมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาของการก่อการร้ายซึ่งรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยนะครับใช้คำว่า terrorism คือการก่อการร้ายนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้ เริ่มมีความตึงเครียดเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าสถานการณ์การชุมนุมประท้วงอย่างเงี้ย ผู้จัดการประท้วงของทางฮ่องกงก็บอกชัดครับว่าจะมีการกลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้ โอ้โห ถ้าอย่างนี้เนี่ย โอ้เหนื่อยแทนจริงๆครับฮ่องกงนี่คือเรื่องราวไม่จบจริงๆนะครับ แล้วเรื่องต่อไปที่ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ของเมื่อวานการชุมนุมประท้วงเริ่มมีการตอบโต้การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็ทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะฮะสหราชอาณาจักรแคนาดาเริ่มที่จะแสดงท่าทีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฎหมายความมั่นคง แห่งชาติของจีนที่จะมีต่อฮ่องกงออกมาประเทศที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เริ่มมีความรู้สึกห่วงใยในสถานการณ์และอยากจะให้ตรงนี้มีความโปร่งใสเห็นไหมครับสถานการณ์โลกตะวันตกจะเริ่มเข้ามากดดันกันอีกแล้วโอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วเราก็ครับฮ่องกงเองก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ นอกเหนือจากปีที่แล้วเศรษฐกิจทรุดสาหัสจากเรื่องวิกฤตการเมืองในประเทศของการประท้วงของคนชาวฮ่องกงที่ไม่พอใจกับรัฐบาลฮ่องกงซึ่งมีรัฐบาลจีนอยู่ ต่อมาด้วยสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งมีการขึ้นภาษีตอบโต้กันก็ทำให้ฮ่องกงเนี่ยสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกอะไรต่างๆมาเจอสถานการณ์โควิดต้นปีเข้าไปอีกฮ่องกงก็ยิ่งลำบากตกเข้าไปอีกและในปีนี้กำลังผูกกลับเข้ามาเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศทางด้านของกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงที่จีนจะนำมาใช้อย่างโดยตรง ก็กลายเป็นเรื่องที่สาหัสเข้าไปอีกแล้วครับ วันนี้ผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าฮ่องกงที่คนไทยเคยไปเนี่ยจะเป็นยังไงจากนี้ไปนะฮะหรือ ผมอาจจะเป็นคนยุครุ่นเดิมๆนะครับที่ว่าเคยฟังของเพลงของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย หลายท่านรู้จักนักร้องเพลงที่เสียชีวิตไปแล้วไหมครับเทเรซาเต็ง เทเรซาเต็งนี่เป็นชื่ออังกฤษนะฮะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดชื่อจีนเนี่ย อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ชื่อติดปากเธอเคยร้องเพลงว่าฮ่องกงฮ่องกงอะไรเนี่ยนะฮะ เป็นเพลงที่บรรยายถึงบรรยากาศฮ่องกงในความสวยงามยามค่ำคืนและยามเช้าที่การค้าสนุกตื่นเต้นเศรษฐกิจเดินดีโอ้โหเราแทบจะไม่พอฟังเพลงนี้ทีไรกับฮ่องกงในภาพปัจจุบันนั้นมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ